สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาวบุรีรัมย์ในต่างแดนจ้า มือนี่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกินค่ะทำเองเลยนะคะวันนี้ ดูถ้วย ไม่ได้หิวนะคะ ถ้วยมาเอิญมาที่บ้านมีแต่ถ้วยใหญ่
ไม่หิวแต่ถ้วยใหญ่ใหญ่
ไม่หิวแต่ถ้วยใหญ่ครับ มาค่ะตีนค่ะวันนี้ ไก่ตุ๋นมีทั้งตีนทั้งน่องจ้าเครื่องครบ
เครื่องแน่น
กินเครื่องแน่นๆกินสามเกลอเหมือนเดิมค่ะ
อืมอร่อย อร่อยมากๆแซ่บ
อร่อยมากแซ่บบอ ใส่พริกหน่อย
ๆมันเริ่มทิชชู่มาแล้วล่ะ
เอาเอาเนี้ยมาเนี่ยจะฟังนะ
ไม่หิวหรอกแต่มีแต่คนถ้วยใหญ่
อยากได้อันเนี้ย
เนี่ย
อยากได้อันเนี้ย
เอา เอาเอายกนั่นออกเออนั่นเออ
ๆอืมเอามาตั้ง
เออนั่นล่ะเออถูกต้อง
อยากได้อันนี้นะคะ เอาแบบเรียวๆเลยนะคะสดๆเนี่ยจ้ะ
ข้างในแซ่บบ่สา
แซ่บ
มาค่ะ พิเศษกว่ามูค่ะนี่สวยพร้อม
บ่
อีหลีเกาหลี
บ่หิวดอกแต่มีแต่คนถ้วยใหญ่ๆ
ไม่หิวค่ะแต่จานใหญ่มาก
เน้นติน
ท้องห้องตั้งแต่
เน้นเน้นตีน
ตั้งแต่เก้าโมงแล้วตอนนี้
เที่ยง
บาย
เที่ยง
แล้ว
บาย
ท้องห้องตั้งแต่สิบเอ็ดโมงกรอกกรอก
อือหือ
สบายดีกันบ่จ้าฝนตกบ่มื้อนี้ฝนตก
อากาศดีครับมัน
เนาะอากาศดีมากฝนตกจ้ะเมื่อวานฮ้อนคัก
เขาคืออะไร
อัน อันใส่นิดเดียวคนไม่ได้ แล้วก็เอาก็คนสวยบ่ได้ดอก
มันคือที่ทิ้งเมียมันบ่ได้ดอก
ขาดก็ได้ เดี๋ยวพี่สาก็เห็นคันหาพี่สาคันมันมา
ทันบ่ล่ะ
เรียกเมียมันมานำทุก คืออยากเห็นแท้
อืม ใช่เลยน้ำตาลหน่อย ชอบชอบหวานหวาน
ยิ้มมันทำอาหารอร่อยเนี่ยว่ะ
ฮะ เนี่ยก็
อร่อย
แซ่บบ่
แซ่บ
คือบ่
คือ
ประมาณสี่โมงห้าโมงกว่านะพี่คล้ายหอดเงี้ย
อืม อุ้ยอันจะเป็นตาแซ่บ
รู้เรื่อง เรื่องฉันมาว่าเงี้ย คือแบบที่รักถ้าเกิดใครชวนไปกินข้าวจากเวลาไปบอกไปไปพะนะ
มาจ้ามากินน้ำกันค่ะ มาหม้อแต่ปรุงอยู่จ้ะเด็กที่ละ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเส้นจันทร์นะคะ ซื้อมาจากไม่ได้อ้อลืมลืมลืม ค่ะ มือนี่ก็จะมารีวิวปลาร้ารสแซ่บ เห็นบ่ เนี่ย รสแซ่บเห็นยี่ห้อบ่สั่งกับพี่พี่อ่า ตะวันเนาะตะวันตะวัน ตะวัน ซื้อ YouTube ว่า เอ่อตะวันไทยเยอรมันนะคะ ช่อง YouTube ของพี่พี่หวันเรียกพี่หวัน ตะวันเดี๋ยวคืนให้ข้างล่าง เนี่ยค่ะใส่ใส่ส้มตำ เนี่ยค่ะ นี่ เพื่อนบอกว่า ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็อีหยังเนี่ยบ่รู้เด้อรีวิว <laughs> เราจะมาซิมให้เบิ่ง ฝากพี่พี่อันนี้ อันน้องเห็นไหม เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะนี่นะคะมาซิม เดี๋ยวว่ารสชาติเป็นแบบไหนเด้อ ว่ามันจะแซ่บบ่ปลาแดกเดี๋ยวบ่เข้า ก็โอเคนะคะผ่าน
ขอน้ำปลาหน่อย
สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจเอ่อตะวันไทยเยอรมันนะคะ ส่งทั่วเยอรมันส่งทั่วยุโรปค่ะส่งตรงส่งจริงนะคะแม่ค้าคนนี้น่ารักมากส่งเร็วด้วยค่ะ คิดราคาตามคิดราคาส่งตามจริงนะคะ ใครสนใจก็ไปใส่อุดหนุนเพื่อนเด้อจ้าเด้อเนี่ยค่ะ
แซ่บคักอยู่
แซ่บแซ่บค่ะ
ใส่ส้มตำเนี่ย
แมน
ซิมเบิ่งแซ่บคักอยู่ดอกปลาแดกเพิ่นน่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ วันนี้นำเสนอเมนู ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะนี่ค่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ในครัว เครื่องเคียงก็จะมีนี่ค่ะไก่ทอดกุ้ง ลวกตำหัวโคราบีแล้วก็ข้าวเหนียวจ้า วันนี้กินเบาๆนะคะ กินกันสามคน สามเกลืออีกแล้วค่ะ โอเคได้เชิญ
เส้นพอดีบ่เส้น
เดี๋ยว มัน
เส้น
พอดี
พอดี
เส้นเละอยู่บ่
ฮะบ่เละ
บ่โอเคได้ล่ะ
บ่
อืมพอดี
อืม
มีเสียงนิดนึงนะเด้อค่ะเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเอ้าก็บ่ได้นั่งอันนี้วะนั่งพื้นตัวนี้
เอาเจ้าของอันนี้ดีกัน นอกจากว่าหยับมาอีก งานปี
มันตอบมาบ่ล่ะ
นั่งพื้นมันเย็นดอก
มันยับมานี่เอา
เดี๋ยว
ใครตอบมามันว่าโอ้มันว่า
อืม เมียสิให้มาสั่นบ่
บอกไม่ต้องเปล่านอนไปหลุด
แล้วแต่
อืม
เอาที่สบายใจ
ใช่ โอ้ยสวัสดี โอ้ย อันคลิปก่อนเพิ่นว่า เอานึกว่ากินสองคนเฮา
ไปเห็นสองคน
กับพี่เก๋
ผู้ใดถาม
อันคนอันเพิ่นอยู่ด้วย
อ๋ออ๋อ
เอ้าสักพักมืออีกคนหนึ่งโผล่มาจากไหนเพิ่นว่า
อ๋อ
<laughs> นี่ก็กินสามเกลือเหมือนเดิมนะคะ เพิ่นว่านึกว่าได้กินสองคนกับเขาหลายค่ะเพิ่นว่า
อืม
มื้อนี้ก็หลายคือเก่าค่ะ
แม่นอยู่
กินกับข้าวอย่างเดียวบ่เป็น
แม่นอยู่บ้านเฮาเนาะ
อืม
มันบ่มันอย่างเดียวแต่บ่คือฝรั่งเขาใส่จานแล้วจบ
อืมแม่ฝรั่ง
อย่างเดียวก็กินอิ่มจอย
เออ เฮานี่ <laughs> จะอย่างแน่ที่เขา
จานไผจานมันเนาะ
สิก็อิ่มเลย
อืม
อัน บ่มีเออวางใส่กระดาษโลดไอ้หมายถึงว่าเศษไก่เศษหยัง
อืม
เมื่อเราก็พัก กินต่อ
มีแตงโมอีกนะคะ แตงโมมันนี่ไปอยู่แตงโมมา คิดว่ามันคิดว่ามันบ่หนักเพราะว่าหิวเสร็จเอาใส่รถเข็น
อืม
จ่ายเงิน พอตาจ่ายเงินมาโอ้มันก็หนักแต่ละ ห้าโลค่ะ นอนเนาะจ่ายไปห้าออย บ่คิดว่ามันสิฮอดห้าโลค่ะแตงโม ลุงหนุ่ย
นางอีหลีก็ยังว่านี่ ยังได้บอกว่ายิ้มยกบ่ไหว <laughs> ยกไป มันรู้คือรู้
ไปซื้อกันอยู่ไหน
อืม อืม
ว่ายิ้มไปซื้ออดีตบ่
แม่น
ป้าก็หิวมากนะ
อืม ก็ตอนอยู่เอาใส่รถเข็นยังวะ
คัน คันได้แตงโมอย่างอื่นบ่ได้ดอก
อืม
อืม
กินไปดีปะ ละลายในปาก
ดี อืม
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่กดติดตามให้ช่องสาวบุรีรัมย์ในต่างแดนเพื่อนนี่ค่ะ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อีกในได้จ้าเด้อเฮาจะ ไปถึง หนึ่งพัน ซับพร้อมกันค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ